แนมไปข้างบนนี่หน่วยดกแห้งค่ะ เพื่อนสิแนมเห็นบ่เนาะ มะกอกนะคะมะกอกใส่ตำบักหุ่งนะคะเพื่อนๆมะกอก มะกอกใส่ส้มตำนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็บ่เคยเห็นต้นใหญ่ปานนี้จ้าเถื่อนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ต้นใหญ่ลูกดกค่ะแนมไปก็อนโตนเอ็นเตนอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่เคยเห็นต้นใหญ่ปานนี้จ้าเถื่อนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ต้นใหญ่ลูกดกค่ะแนมไปก็อนโตนเอ็นเตนอยู่ค่ะแต่ว่า ต้นมะกอกค่ะ ว่า แม่วินซูมแล้วเพื่อนๆอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ต้นไว้งามเด้อค่ะ มะกอกกระต้นใหญ่ต้นงามนะคะ ต้นเต็นเลยจ้า มะกอกนะคะมะกอก เนาะ ป่าข้าวก็สวยก็บ่เคยเห็นต้นใหญ่ปานนี้จ้าเถื่อนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ต้นใหญ่ลูกดกค่ะแนมไปก็อนโตนเอ็นเตนอยู่ค่ะแต่ว่า อันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมารับชมจ้ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ข้างบนก็ลูกดกมากเลยค่ะแนม <laughs> ต้นมะกอกค่ะ แนมบ่ทุแนมบ่ถึงเนาะค่ะแนมบ่ เพื่อนอาจจะแนมบ่เห็นนะคะ ซูมแล้วก็ยัง บ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะแนมบ่ทุแนมบ่ถึงเนาะค่ะแนมบ่ เพื่อนอาจจะแนมบ่เห็นนะคะ ซูมแล้วก็ยัง บ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ ต้นมะกอกค่ะ มีหลายอย่างนะคะ ที่โคกน้องนานะคะบ้านป่านะคะ ต้นมะกอกก็ต้นใหญ่ๆ มะกอกใส่ส้มตำนะคะนี่เพื่อนๆต้นใหญ่ปะนี่นะคะ สูงพุ่นละค่ะ ต้องต่อยเอาอย่างเดียวเนาะค่ะใส่ไม้เสา ตูในเต็นเลยจ้า มะกอกนะคะมะกอก เนาะ ป่าข้าวก็สวย แนมไปข้างบนนี่หน่วยดกแห้งค่ะ เพื่อนสิแนมเห็นบ่เนาะ มะกอกนะคะมะกอกใส่ตำบักหุ่งนะคะเพื่อนๆคุณที่รับชมนะคะใหญ่จริงๆ สูงจริงๆแล้วก็ลูกดกมากเลยสูงๆหุ่นแห่งแต่ดกนะคะ คุณที่ ต้นมะกอกค่ะ ต้นมะกอกค่ะ ว่า แม่วินซูมแล้วเพื่อนๆอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ต้น มะกอกใส่ตำมะฮุงเนาะค่ะกำลังเป็นหน่วยกำลังไก่ จักหน่อยกับไก่สิสุกเนาะค่ะเนาะ ใส่ส้มตำเลยว่า แม่วินซูมแล้วเพื่อนๆอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ต้นแนมบ่ทุแนมบ่ถึงเนาะค่ะแนมบ่ เพื่อนอาจจะแนมบ่เห็นนะคะ ซูมแล้วก็ยัง บ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ ตำกุ้งเนาะก้อยกุ้งนะคะเพื่อนๆมะกอกเนาะมันจะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นใหญ่ปานนี้เนาะ แม่วิน เพื่อนๆสวัสดีเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ทุกคู่ทุกคนเด้ออันนี้ต้นไม้ใหญ่นี่ต้น มะกอกเด้อค่ะสูงแห้งเนาะ ต้นใหญ่ต้นสูงมะกอกนะคะมีหลายอย่างนะคะ ที่โคกน้องนานะคะบ้านป่านะคะ ต้นมะกอกก็ต้นใหญ่ๆแนมบ่ทุแนมบ่ถึงเนาะค่ะแนมบ่ เพื่อนอาจจะแนมบ่เห็นนะคะ ซูมแล้วก็ยัง บ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ ต้นมะกอกต้นมะกอกนะคะนี่อยู่ตรงกิ่งนั่นหลายหลายเด้อค่ะเพื่อนๆจึงได้เนาะเพื่อนๆสิเห็นนำเนาะก็บ่เคยเห็นต้นใหญ่ปานนี้จักเทื่อเด้อค่ะ พาเพื่อนๆมารับชมเนาะค่ะ ต้นใหญ่ลูกดกค่ะแนมไปก็อนโตนเอ็นเตนอยู่ค่ะแต่ว่า แนมไปข้างบนนี่หน่วยดกแห้งค่ะ เพื่อนสิแนมเห็นบ่เนาะ มะกอกนะคะมะกอกใส่ตำบักหุ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมารับชมจ้ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ข้างบนก็ลูกดกมากเลยค่ะแนม <laughs> นี่ก็บ่เคยเห็นต้นใหญ่ปานนี้จักเทื่อนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ต้นใหญ่ลูกดกค่ะแนมไปก็อนโตนเอ็นเตนอยู่ค่ะแต่ว่า เพื่อนๆสวัสดีเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ทุกคู่ทุกคนเด้ออันนี้ต้นไม้ใหญ่นี่ต้น มะกอกเด้อที่รับชมนะคะสวัสดีจ้า ต้นมะกอกค่ะ แนมบ่ทุแนมบ่ถึงเนาะค่ะแนมบ่ เพื่อนอาจจะแนมบ่เห็นนะคะ ซูมแล้วก็ยัง บ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเพื่อนสวัสดีเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ทุกคู่ทุกคนเด้ออันนี้ต้นไม้ใหญ่นี่ต้น มะกอกเด้อค่ะ ต้นสูงต้นใหญ่ลูกดกแห้งค่ะเพื่อนๆ แม่วินกระซูม เพื่อนๆเบิ่งสิแนมเห็นบ่เนาะค่ะ สูงสูงแห้งเนาะ ต้นใหญ่ต้นสูงมะกอกนะคะมะกอกใส่ส้มตำนะคะนี่เพื่อนๆต้นใหญ่ปานนี้นะคะ สูงคุณล่ะค่ะ ต้องต่อยเอาอย่างเดียวเนาะค่ะใส่ไม้สาวก็บ่เคยเห็นต้นใหญ่ปานนี้จักเทื่อนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมเนาะค่ะ ต้นใหญ่ลูกดกค่ะแนมไปก็อนโตนเอ็นเตนอยู่ค่ะแต่ว่ามีหลายอย่างนะคะ ที่โคกหนองนานะคะบ้านป้านะคะ ต้นมะกอกก็ต้นใหญ่ๆคุณที่รับชมนะคะใหญ่จริงๆสูงจริงๆแล้วก็ลูกดกมากเลยสูงๆหุ่นแห่งแต่ดกนะคะ คุณที่ว่า แม่วินซูมแล้วเพื่อนๆอาจจะบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ต้นมะกอก มะกอกใส่ส้มตำนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเบิ่ง ต้นใหญ่บ่คะนี่ค่ะ ต้นใหญ่แห้งเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นสูงมากนะคะ ลูกก็เยอะเยอะนะคะ คลิปนี้เนาะพามารับชมชมต้นมะกอกจ้าเพื่อนๆซอยเอาอย่างเดียวเลยค่ะนี่ย่ำ ย่ำเพิ่นสุกนะคะ มาใส่ส้มตำนะคะ เพื่อนว่าบางคนก็ว่าใส่ ค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ต้นใหญ่บ่คะนี่ค่ะ ต้นใหญ่แห้งเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นสูงมากนะคะมีหลายอย่างนะคะ ที่โคกหนองนานะคะบ้านป้านะคะ ต้นมะกอกก็ต้นใหญ่ๆตำกุ้งเนาะก้อยกุ้งนะคะเพื่อนๆมะกอกเนาะมันจะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นใหญ่ปานนี้เนาะ แม่วินมะกอก มะกอกใส่ส้มตำนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆต้นสูงต้นใหญ่ลูกดกแห้งค่ะเพื่อนๆ แม่วินกระสูบ เพื่อนๆเบิ่งสิแนมเห็นบ่เนาะค่ะ สูงสูงแห้งเนาะ ต้นใหญ่ต้นสูงมะกอกนะคะก็บ่เคยเห็นต้นใหญ่ปานนี้จักเทื่อนะคะ พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ต้นใหญ่ลูกดกค่ะแนมไปก็อนโตนเอ็นเตนอยู่ค่ะแต่ว่ามะกอกใส่ส้มตำนะคะนี่เพื่อนๆต้นใหญ่ปานนี้นะคะ สูงคุณล่ะค่ะ ต้องต่อยเอาอย่างเดียวเนาะค่ะใส่ไม้สาว ตูในเต็นเลยจ้า มะกอกนะคะมะกอก เนาะ ป่าข้าวก็สวย อันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมารับชมจ้ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ข้างบนก็ลูกดกมากเลยค่ะเนี่ย <laughs> สูงแห้งเนาะ ต้นใหญ่ต้นสูงมะกอกนะคะ คุณที่รับชมนะคะ ใหญ่จริงๆ สูงจริงๆ แล้วก็ลูกดกมากเลย สูงๆหุ่นแห่งแต่ดกนะคะ คุณที่เลยนะคะ ต้นใหญ่แห้งนะคะ ต้นมะกอกเนื้อค่ะเด้อ ต้นมะกอกแม่วินกับบ้านเคยเห็นต้นใหญ่จังสี่เนาะ ต้นสูงต้นใหญ่ลูกดกแห้งค่ะเพื่อนๆ แม่วินกระสูบ เพื่อนๆเบิงสิแนมเห็นบ่เนาะค่ะ สูงค่ะเพื่อนๆเบิง ต้นใหญ่บ่ค่ะนี่ค่ะ ต้นใหญ่แห้งเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นสูงมากเลยค่ะ เพื่อนอยากให้ เห็นลูกนะคะหอยอนโตนเตนอยู่แต่ แม่วินซูมแล้วก็ยังบ่ชัดนะคะ ให้เบิ่งต้นเพิ่นไปก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆต้นสูงต้นใหญ่ลูกดกแห้งค่ะเพื่อนๆ แม่วินกระซูม เพื่อนๆเบิ่งสิแนมเห็นบ่เนาะค่ะ สูง ต้นมะกอกค่ะ อันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมารับชมจ้ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ข้างบนก็ลูกดกมากเลยค่ะเนี่ย